สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่แม่ตั้งครรภ์ทุกคนนะคะ คลิปนี้ตั๊กจะมาพูดถึงเรื่องของคนท้องนะคะ กับการเลี้ยงแมวค่ะ ว่ามีข้อดีและข้อเสียยังไงและอันตรายสำหรับคนท้องแค่ไหนนะคะ ในเรื่องของข้อดีค่ะ คุณแม่ที่มีสัตว์เลี้ยงตอนตั้งครรภ์นะคะ จะทำให้ความเครียดและก็ความวิตกกังวลของคุณแม่ลดลง จิตใจผ่อนคลาย มองโลกในแง่ดีคลายเหงา เพราะมีสัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อนนะคะ ส่งผลดีต่อสุขภาพของคุณแม่แล้วก็คุณลูกในครรภ์นะคะ ทีนี้เราก็มาพูดถึงข้อเสียกันนะคะ คนท้องกับแมวภัยใกล้ตัวที่คาดไม่ถึงเลยค่ะ ในอุจจาระของแมวนะคะ มีโปรโตซัวนะคะ ที่เรียกว่าโรคท็อกโซพลาสโมซิสหรือว่าโรคขี้แมวนะคะ เป็นโรคที่หญิงตั้งครรภ์จะต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ เชื้อนี้เกิดจากโปรโตซัวซึ่งจะเจริญและขยายพันธุ์ในลำไส้ของแมวนะคะ โดยแมวที่เลี้ยงแบบปล่อยปละละเลยเนี่ยมักจะชอบไปเที่ยวนอกบ้าน ซึ่งมันอาจจะไปกินเนื้อดิบๆ กินหนูกินแมลงสาบที่ติดเชื้อ เชื้อก็จะเข้าสู่ร่างกายแมวไปตามอวัยวะต่างๆ ตลอดจนลำไส้ของมันนะคะ เชื้อจะปนเปื้อนออกมากับอุจจาระของแมวนะคะ ทีนี้พอคุณแม่ไปเก็บอุจจาระเก็บขี้แมวเนี่ย ก็จะได้รับเชื้อโรคไปด้วย อาการและความรุนแรงของโรคนะคะหนึ่งเลยกรณีอาการไม่รุนแรงอาจพบเพียงอาการคล้ายหวัดปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ สองสาม วันจนถึง สองสาม สัปดาห์อาการเหล่านี้ก็จะหายไปนะคะ ซึ่งปกติแล้วคนส่วนใหญ่จะมีอาการแบบไม่รุนแรง แต่ถ้ากรณีอาการรุนแรงนะคะ จะพบอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรง ไม่ตอบสนองต่อยาแก้ปวด ร่างกายอ่อนแรง ชัก มีปัญหาด้านการมองเห็น การพูดและการเดินค่ะ การรักษานะคะ หากมีการติดเชื้อระหว่างการตั้งท้อง สามารถทำการรักษาได้ แต่ว่าคุณแม่แล้วก็น้องในท้องนะคะ ต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด จากคุณหมอแล้วก็หลังจากเด็กเกิดด้วยนะคะ ขี้แมวนะคะ อันตรายต่อคนท้องอย่างไร หากคุณแม่ที่เลี้ยงแมวนะคะ แล้วก็ไปทำความสะอาดพวกเก็บอุจจาระทำความสะอาดกระบะทรายของแมว สัมผัสถูกขี้แมวแล้วไม่ล้างมือก่อนกินอาหาร หรือว่าล้างแล้วแต่มันยังปนเปื้อนอยู่คุณแม่ก็จะได้รับเชื้อโรคนี้นะคะ เชื้อนี้สามารถส่งผ่านรกไปสู่ลูกน้อยได้นะคะ การติดเชื้อในช่วงแรกของการตั้งครรภ์ สาม เดือนแรกเนี่ย มีโอกาสมากถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดต่อสู่ทารกได้นะคะ ทั้งนี้พบว่าทารกที่ติดเชื้อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่พบอาการผิดปกติ แต่จะมี สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเสียชีวิตนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่อันตรายมากเลยนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าคุณแม่ติดเชื้อในช่วงเลย สาม เดือนไปแล้วเนี่ย ก็มักไม่พบการติดต่อสู่ทารกในครรภ์แต่ยังไงคุณแม่ก็ต้องระมัดระวังเอาไว้ก่อนนะคะ วิธีป้องกันก็คือกินอาหารที่ปรุงด้วยความร้อนจนสุกสะอาดเสมอ ถ้าเป็นผลไม้ควรล้างให้สะอาดและปอกเปลือกค่ะ ข้อสองนะคะ แยกภาชนะและอุปกรณ์ครัวที่สัมผัสกับเนื้อดิบ ไม่ให้มาสัมผัสกับอาหารที่ปรุงแล้วโดยเด็ดขาดนะคะ ข้อสามนะคะ คนท้องควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสดินหรือทราย โดยเฉพาะกระบะทรายของแมวนะคะ หากจำเป็นให้สวมถุงมือและล้างมือให้สะอาดทุกครั้งหลังสัมผัส ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ยกหน้าที่ให้คุณพ่อหรือว่าคนอื่นๆนะคะ ข้อสี่นะคะ หลีกเลี่ยงการสัมผัสหรือเล่นกับแมวจรจัด ถ้าเป็นแมวที่เลี้ยงเองควรให้กินอาหารที่สุกสะอาดหรืออาหารกระป๋อง ข้อห้านะคะ ควรล้างมือให้สะอาดทุกครั้งก่อนหยิบอาหารใดๆเข้าปากค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณแม่สำหรับคลิปนี้นะคะ ชอบกันหรือเปล่า คุณแม่ได้ยินแล้วก็อย่าเพิ่งวิตกกังวลมากเกินไปนะคะ โรคนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณแม่ท้องทุกคน เนื่องจากคุณแม่ส่วนใหญ่ที่แข็งแรงดีก็จะมีภูมิต้านทานโรคนี้อยู่ในระดับหนึ่งแล้วนะคะ หากได้รับเชื้อก็จะมีอาการคล้ายหวัดแล้วก็หายไป คุณแม่ท้องที่ต้องระวังก็คือคุณแม่ในกลุ่มเสี่ยงที่ป่วยเป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง ก็คือ เอช ไอ วี และคุณแม่ที่ป่วยด้วยโรคมะเร็ง ซึ่งอยู่ในช่วงให้เคมีบำบัด และผู้ที่ได้รับการปลูกถ่ายอวัยวะนะคะ เพราะคุณแม่กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีภูมิต้านทานต่อโรคต่ำทำให้ติดเชื้อได้ง่าย แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะ เราก็ป้องกันเอาไว้ก่อน เลี้ยงแมวได้นะคะ ไม่ใช่ว่าให้เลี้ยงไม่ได้เพียงแต่ว่าถ้าหากจะไปสัมผัสอุจจาระของมัน เก็บอุจจาระของมันเนี่ยควรให้เป็นหน้าที่ของคนอื่น หรือคุณแม่ใส่ถุงมือป้องกันไว้ก่อนนะคะ และเวลาที่จับสัมผัสแมวทุกครั้งเนี่ยให้ล้างมือก่อนรับประทานอาหารนะคะ แค่นี้เราก็จะรอดปลอดภัยจากโรคใดๆแล้วค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ คุณแม่สวัสดีค่ะ